بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ บทเรียนในค่ำคืนนี้นะครับมีหัวข้อว่า มามะนาชะฮาดะติอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นะครับนั่นก็คือ การปฏิญาณนะครับว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั้น มีความหมายว่าอะไรนะครับซึ่งหลังจากที่เราได้เรียนรู้กันไปในบทเรียนก่อนหน้านี้ถึง หลักการปฏิบัติที่สำคัญขั้นพื้นฐานห้าประการนะครับและเราก็เรียนรู้กันไปว่าหลักการปฏิบัติ ประการแรกนั่นก็คือการกล่าวปฏิญาณทั้งสองนะครับซึ่งในการกล่าวปฏิญาณทั้งสองนั้น การปฏิญาณอย่างแรกก็คือการกล่าวว่าอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ใช่ไหมครับเราได้เรียนรู้กันไปถึงหลักฐานนะครับในเรื่องดังกล่าววันนี้เราจะมาดูกันว่าคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั้นมีความหมายว่าอะไรนะครับเชคฮาฟิซอัลฮะกามีเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านได้ตอบบอกว่า มะนาฮาความหมายของการปฏิญาณตนว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั้นหมายถึงอะไรพี่น้องหมายถึงนัฟยุนนัฟยุสติฮกากิลอิบาดะติอันกุลลิมาซิวัลลอฮิตะอาลา หมายถึงการที่เราปฏิเสธ นัฟ ปฏิเสธว่าไม่มีสิ่งใดนอกเหนือจากอัลลอฮ์น่ะ ทุกสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ไม่มีความเหมาะสมที่จะได้รับการเคารพ สักการะ นั่นหมายความว่าเวลาที่เรากล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ เรากำลังปฏิเสธว่าไม่มีสิ่งใดนอกจากอัลลอฮ์ไม่มีสิ่งใดเลยที่จะเหมาะสมหรือสมควรได้รับ สิทธิในการเคารพสักการะในการกราบไหว้ใช่ไหมครับวะอิษบาตุฮาลิลลาฮิอัซซะวะญัลละวะฮดะฮุลาชะรีกะละฮูฟีอิบาดะติและเมื่อเราปฏิญาณแล้วเนี่ยเมื่อเราปฏิเสธแล้วเราก็ยอมรับยืนยันว่าการอิบาดะห์นั้นเป็นสิทธิ์ของใครพี่น้องเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮฺตะอาลาเพียงผู้เดียวโดยที่เราจะต้องไม่ทำชิริกต่ออัลลอฮ์ด้วย ใช่ไหมครับกามาอันนะฮูไลซะละฮูชะรีกุนฟีมุลกิดังเช่นที่ว่าอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ไม่มีสิ่งใดที่จะเป็นหุ้นส่วนร่วมกับอัลลอฮ์ในการเป็น ผู้ครอบครองอัลลอฮฺตะอาลาเป็นผู้สร้างทุกสรรพสิ่งใช่ไหมเราเชื่อแบบนี้ใช่ไหมว่าทุกอย่างในจักรวาลเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาเป็นผู้สร้างทั้งหมดฉะนั้นเมื่ออัลลอฮฺตะอาลาเป็นผู้สร้างทุกสรรพสิ่งใครเป็นเจ้าของพี่น้อง อัลลอฮฺต้องเป็นเจ้าของเพียงผู้เดียวฉะนั้นความเชื่อของเราคือเราจะไม่เชื่อว่ามีสิ่งใดที่เป็นเจ้าของร่วมกับอัลลอฮ์ ในสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างใช่ไหมครับในเมื่อเราเชื่อเช่นนั้นเราก็ต้องเชื่อเลยว่าเมื่อพระองค์มีอำนาจมีความสามารถเช่นนี้เนี่ยพระองค์คือผู้เดียวที่สมควรที่จะได้รับการ เคารพสักการะ ดังนั้นเวลาที่เรากล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์น่ะนั่นคือการที่เรากำลังปฏิเสธว่าไม่มีมนุษย์หน้าไหนไม่มีสิ่งใดไม่มีสิ่งถูกสร้างชนิดใด ที่สมควรที่จะได้รับการเคารพ กราบไหว้ นอกจากอัลลอฮ์เพียงผู้เดียวเท่านั้นนะครับฉะนั้นนี่คือความหมายอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวเอาไว้ในกุรอานบอกว่า ذلك بأن الله هو الحق อัลลอฮ์บอกดังกล่าวนั้นนะครับว่าแท้ที่จริงอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์คือผู้ทรง สัจจะ อัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์คือความจริง ใช่ไหมครับว่าอันนามายะดะอูนมินดูนิฮิฮุวัลบาติลแต่แท้จริงสิ่งที่พวกเขาวิงวอนขอ อื่นจากอัลลอฮ์แปลว่าทุกๆสิ่ง ที่มนุษย์ต่างขอความช่วยเหลือ ใช่ไหมครับวิงวอนอิบาดะห์ต่อสิ่งอื่นๆเหล่านั้นนอกจากอัลลอฮ์เนี่ยสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดคือบาติลคือ ของผิด ใช่ไหมครับคือความเท็จ ใช่ไหมครับในขณะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือความจริงอัลลอฮ์ตะอาลาคือผู้ทรงสัจจะวะอันนัลลอฮะฮุวัลอาลียุลกะบีรและแท้จริงอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์คือผู้ทรงสูงส่งอัลอุลูอัลอาลีใช่ไหมครับคือผู้ทรงสูงส่งที่บ่งบอกถึงลักษณะของอัลลอฮ์คืออัลอุลูอัลลอฮ์ตะอาลาพระองค์ทรงสูงส่งสูงส่งทั้ง เดชานุภาพ สูงส่งทั้งคุณลักษณะสูงส่งทั้งซาตของอัลลอฮ์ตะอาลาอยู่เหนือทุกสรรพสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นมาดังนั้นในเมื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์คือผู้ทรงสูงส่งพระองค์คือผู้ทรงยิ่งใหญ่ผู้ทรงเกรียงไกรในอัลกะบีรเนี่ยพระองค์คือผู้ที่สมควรที่เราจะต้องกราบไหว้บูชาคือผู้ที่เราจะต้องอิบาดะห์ต่อพระองค์คือผู้ที่เราจะต้องวิงวอนขอดุอาต่อพระองค์เพียงผู้เดียวเท่านั้นส่วนสิ่งอื่นๆที่ไม่ใช่อัลลอฮ์ตะอาลาคืออะไรพี่น้อง คือบาติลคือสิ่งที่เป็นความเท็จคือสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับฉะนั้นนี่คือความหมายฉะนั้นเวลาที่เรากล่าวกะลิมะห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์หรืออัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เนี่ย เราจะต้องรู้ความหมายเลยใช่ไหมครับคราวนี้เวลาที่เรากล่าวเราจะต้องมีเงื่อนไขที่สำคัญในการกล่าวด้วยนะ ใช่ไหมครับเหมือนกับอะไรพี่น้องเราละหมาดห้าเวลาเนี่ย เรามีเงื่อนไขในการละหมาดไหม เรารักษาเงื่อนไขไหมใช่ไหมสมมุติว่าเราละหมาดอิชาสักตอนหกโมงเย็นได้ไหม ละหมาดอิชาตอนหกโมงเย็นได้ไหม ไม่ได้และละหมาดของเราถูกตอบรับไหมไม่ถูกตอบรับเพราะอะไรพี่น้องเพราะเราละหมาดโดยไม่ครบเงื่อนไขของการละหมาด หนึ่งในเงื่อนไขที่ทำให้ละหมาดของเราถูกตอบรับคืออะไรครับคือละหมาดตรงเวลา ใช่ไหมหรือวันนี้เราเดินเข้ามาละหมาดเราใส่กางเกงขาสั้นซะเลยจะตุ่มเลยหัวเข่าขึ้นมาเนี่ย ใส่กางเกงขาสั้นใส่เสื้อกล้ามยืนละหมาดพี่น้องคิดว่าละหมาดเราใช้ได้ไหม ใช้ไม่ได้เพราะอะไรเพราะเราขาดเงื่อนไขหนึ่งของการละหมาดที่ทำให้ละหมาดถูกตอบรับก็คือ การปกปิดเอาเราะห์เช่นเดียวกันเวลาที่เรากล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์หรืออัชฮะดุอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เราก็จะต้องมีเงื่อนไขเวลาที่เรากล่าวด้วยใช่ไหมครับเงื่อนไขมีเจ็ดประการคร่าวๆประการที่หนึ่งอัลอิลมุเราจะต้องรู้รู้อะไรพี่น้องบิมาอานาฮานัฟยันวะอิสบาตะรู้ความหมายของคำที่เรากล่าว ใช่ไหมครับและเราจะต้องรู้ว่าเวลาที่เรากล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เนี่ยมีสองรุกลนะ มีสององค์ประกอบที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ ส่วนที่หนึ่งก็คือลาอิลาฮะ ถ้อยคำนี้เป็นการปฏิเสธการเคารพบูชาการวิงวอนขอ จากทุกสิ่งทั้งหมดเราต้องปฏิเสธว่าไม่มีสิ่งใดที่เหมาะสมที่จะได้รับการเคารพกราบไหว้ ปฏิเสธส่วนประโยคที่สองคืออิลลัลลอฮ์เป็นการอิสบาตคือการยอมรับว่านอกจากอัลลอฮ์เพียงผู้เดียวเท่านั้นฉะนั้นสิ่งแรกที่เราจะต้องปฏิบัติเมื่อเรากล่าวกะลิมะก็คือหนึ่งเราจะต้องรู้สองอิสติกานุลกัลบิฮา หัวใจเวลาที่เรากล่าวจะต้องกล่าวด้วยความมั่นใจ ไม่ใช่มีความสงสัย เช่นเราปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ควรแก่การเคารพภักดีที่แท้จริงนอกจากอัลลอฮ์เนี่ยเพียงผู้เดียวเท่านั้นแต่ปรากฏว่าใจของเรายังมีความสงสัย เอ๊ะหรืออาจจะมีพระเจ้าอื่นอีก เห็นไหมหรือเป็นไปได้หรือมีพระเจ้าองค์เดียวหรืออย่างนั้นหรืออย่างนี้แปลว่ายังไม่มีความมั่นใจ แต่ว่าสิ่งที่เรากล่าวได้รับการตอบรับไหมยังไม่ถูกตอบรับหรือยังใช้ไม่ได้ประการที่สามอัลอินกิยาดุละฮะซอฮิรันวะบาตินะแปลว่าเมื่อเรากล่าวเราจะต้องกล่าวด้วยความยอมจำนน เห็นไหมยอมจำนนต่อถ้อยคำที่เรากล่าวในกะลิมะตุตเตาฮีดเนี่ยเรากล่าวด้วยความยอมจำนนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายอมจำนนทั้งภายนอกแปลว่าด้วยกับถ้อยคำที่เรากล่าวด้วยความกลัวอัลลอฮ์ด้วยความรักอัลลอฮ์ใช่ไหมครับด้วยการซิโรราบต่ออัลลอฮ์ ด้วยการอิบาดะห์อวัยวะต่างๆก็จะต้องยอมจำนนเมื่อเรากล่าวแล้ว แปลว่าจะต้องยอมที่จะปฏิบัติตามอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเชื่อฟังอัลลอฮ์บาตินะแปลว่าหัวใจของเราก็ต้องต้องยอมต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยไม่ใช่เรากล่าวแต่ปากแต่ลิ้นแต่ปรากฏว่าในใจของเรายังมีความยะโสต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สามนะพี่น้องประการที่สี่อัลกอบูลุละฮาฟะลายรุดฟะลายุรัดดุชัยอะมินลาวาซิมิฮาวะมุกตะดอยาติฮาประการที่สี่คือเราจะต้องยอมรับข้อบังคับต่างๆด้วย จะต้องไม่ปฏิเสธแปลว่าสิ่งนี้อัลเลาะห์ตะอาลาใช้ใช่ไหมเมื่อเรากล่าวกะลิมะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แล้วนั่นแปลว่าเราเป็นมุสลิมแล้วเราเชื่อมั่นต่ออัลเลาะห์เราเป็นผู้ศรัทธาแล้ว เรายืนยันว่าเรายังเป็นผู้ศรัทธาอยู่ใช่ไหมครับแปลว่าสิ่งใดที่อัลเลาะห์ตะอาลาใช้เนี่ยเราจะต้องปฏิบัติ ใช่ไหมครับไม่ใช่ว่าเราไม่ยอมที่จะปฏิบัติใช่ไหมครับสิ่งใดที่จำเป็นสิ่งใดที่เป็นข้อบังคับที่ศาสนาบอกว่าเมื่อเราเป็นมุสลิมเราจะต้องปฏิบัติเราจะต้องทิ้งสิ่งนั้นสิ่งนี้เราก็จะต้องปฏิบัติตามในสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้สั่งใช้เอาไว้ ประการที่ห้าอัลอิคลาสุฟีฮาแปลว่ากล่าวด้วยความบริสุทธิ์ใจ ใช่ไหมครับกล่าวด้วยความบริสุทธิ์ใจกล่าวแบบไหนพี่น้องเวลาที่เรากล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เนี่ยบางคนบอกว่าอะไรก็ฉันเป็นมุสลิมแล้วไม่เห็นต้องกล่าว ต้องกล่าวไหมพี่น้อง เป็นมุสลิมแล้วต้องกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์กล่าวไหม กล่าว เป็นอะไรพี่น้องเป็นการตอกย้ำถึงอีมานเป็นการตอกย้ำถึงการให้คำมั่นสัญญากับอัลลอฮ์ว่าฉันปฏิญาณว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ควรแก่การเคารพภักดีนอกจากอัลลอฮ์ใช่ไหมครับเราจะต้องกล่าวทุกวันทั้งในละหมาดทั้งตอนเช้าทั้งตอนเย็นเมื่อตอนได้ยินเสียงอาซาน ใช่ไหมครับฉะนั้นเมื่อเรากล่าวจะต้องกล่าวด้วยความบริสุทธิ์ใจ แต่หากว่าเรากล่าวด้วยความโอ้อวดล่ะ เห็นไหมเราจะได้ผลตอบแทนจะได้รับรางวัลตอบแทนจากอัลลอฮ์ไหม ไม่ได้รับรางวัลตอบแทนเหมือนกันเวลาที่เราละหมาดเพื่อต้องการให้คนอื่นชื่นชมเชมเชยเราเนี่ยนั่นแปลว่าเรากำลังโอ้อวดใช่ไหมผลบุญไม่ได้เวลาที่เรากล่าวกะลิมะตุตเตาฮีดกล่าวด้วยความโอ้อวดเราก็จะไม่ได้รับการตอบแทนเช่นเดียวกันประการที่หกเวลาที่กล่าวต้องกล่าวด้วยอัสซิดกุแปลว่าอะไรพี่น้องแปลว่ากล่าวด้วยความจริงใจ บริสุทธิ์ใจแล้วนะเพื่ออัลลอฮ์แล้วจะต้องจริงใจแปลว่าไม่มีความเกลียดชังอยู่ในใจ เห็นไหมจริงใจที่จะกล่าวกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามินซอมีมิลกัลบแปลว่ากล่าวมาจากก้นบึ้งของหัวใจลาบิลลิซานิฟะกัดไม่ใช่กล่าวเพียงแค่ลิ้นเพียงอย่างเดียวแต่ใจของเรามันจะต้องออกมาจากหัวใจของเราโดยเหตุนี้เราสอนเราว่าอะไรพี่น้อง สอนเราว่าอัลลอฮ์ตะอาลาจะไม่ตอบรับดุอาของคนที่ หัวใจ ไม่อยู่กับสิ่งที่เขาขอ ใช่ไหมนั่นแปลว่าไม่ได้ขอมาจากหัวใจ ไม่เข้าใจในสิ่งที่ตัวเองขอ ใช่ไหมครับฉะนั้นเวลาที่เรากล่าวและเราจะได้รับผลบุญจะได้รับรางวัลตอบแทนจะเป็นผลสำลิดสำหรับตัวเราเนี่ยก็คือกล่าวแล้ว เราทำไมพี่น้อง เรากล่าวมาจากหัวใจของเราด้วยความบริสุทธิ์ใจและกล่าวมาด้วยความจริงใจด้วยเหตุนี้ สังเกตง่ายๆเวลาที่ คนเนี่ย ยินเข้าคน ยินเข้าคน ศาสนาสอนว่าอะไร ทำยังไงพี่น้องให้อ่านดุอา ใช่ไหม อ่านอายะอัลกุรอานอายะเดียวกัน ให้คนห้าคนมาอ่าน อ่านให้คนที่ยินเข้า ยินที่อยู่ในตัวคนคนนั้นได้รับผลจากการอ่านของคนห้าคนไม่เหมือนกัน เพราะอะไร เพราะหนึ่งความบริสุทธิ์ใจความจริงใจเนี่ยเงื่อนไขต่างๆมันนี่ความกลัวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ใช่ไหมครับเป็นสิ่งที่จะทำให้สิ่งที่เรากล่าวออกมานั้น มันมีผลสัมฤทธิ์มากน้อยเพียงใด ดุอาที่กล่าวไปแล้วจะได้รับการตอบรับก็ขึ้นอยู่มาจากหัวใจของเราเนี่ยจริงใจกับอัลลอฮ์ไหมบริสุทธิ์ใจกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไหมใช่ไหมครับโดยเหตุนี้มีหนึ่งในอายะที่ใช้ในการไล่ยินเนี่ยคือดุอาอายะไหนพี่น้องอะฟะฮะซิบตุมอันนะมาคอลักนากุมอะบะซาวะอันนะกุมอิลัยนาลาตุรญาอูนท่านรอซูลบอกว่าหากว่าคนคนที่อัลลอฮ์ตะอาลาเมตตาให้เขากล่าวอายะกุรอานอายะนี้นะด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยความอิคลาสที่มีต่ออัลลอฮ์เนี่ยด้วยความกลัวอัลลอฮ์ตะอาลาจริงๆเนี่ย อายะนี้อายะเดียวทำให้ภูเขาเนี่ยสั่นไหวได้ ใช่ไหมครับแสดงว่าอะไรจะต้องสิ่งที่เรากล่าวจะต้องมาจากหัวใจของเราประการที่เจ็ดคืออัลมะฮับบะละฮาวะลิอะฮลิฮาวัลมุวาลาตะวัล วัลมุวาลาตุวัลมุอาดาตุลิอัจลิฮาประการที่เจ็ดก็คือเราจะต้องกล่าวกะลิมะตุตเตาฮีดกล่าวด้วยความรักที่มีต่ออัลลอฮ์ ใช่ไหมกล่าวเนี่ยกล่าวด้วยความรักเพราะเรารักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารักถ้อยคำนี้รักคนที่กล่าวถ้อยคำนี้ ใช่ไหมไม่ใช่คนที่อยู่ในศาสนาที่ยึดมั่นในแนวทางเดียวกันเนี่ยที่เขาไม่ได้ทำชีริกเนี่ยปรากฏว่าเราทำไมเราเกลียดชังเขา นอกจากคนที่ทำชีริกศาสนาจึงบอกว่าวัลมุวาลาตมุวาลาตคืออะไรคือรักใคร่ปรองดองสมานฉันท์ร่วมมือช่วยเหลือคนที่กล่าวด้วยความ มีเงื่อนไขครบทุกประการวัลมุอาดาตและเราก็จะต้องเป็นศัตรูกับใครคนที่ทำชีริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อใครเพื่อสิ่งที่เรากล่าวเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นแหละนะครับฉะนั้นนี่เป็นเงื่อนไขทั้งเจ็ดประการที่เป็นหัวข้อโดยสรุปเดี๋ยวเราค่อยเรียนกันในบทเรียนต่อไปว่ามีรายละเอียดในหัวข้อต่างๆเหล่านี้อะไรบ้างนะครับศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม